สวัสดีครับผมตาฟจาก ford ปทุมธานีนะครับวันนี้มาอยู่กับตัว Nextgen Sport นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้อยู่ที่ 974,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมรอบคันกันนะครับว่าตาฟตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากตัวกระจังด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบตัวแรปเตอร์นะครับจะเป็นอักษร FORD ขนาดใหญ่นะครับพร้อมด้วยไฟนะครับตัวบนกระจังนะครับ3จุดสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Sport นะครับพิเศษตัวนี้นะครับเราทำสีนะครับเป็นสีดำนะครับด้านล่างตัวด้านแข้งนะครับ ปกติตัว Sport แล้วนะครับจะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับตัวกันแข้งด้านล่างนะครับ ตัวนี้ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีกาไฟของตัว Sport นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับจะมีตัวไฟ daytime มาให้แล้วนะครับในรุ่นนะครับตัวนี้ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะครับแล้วก็ตกแต่งตัว ชุดครอบนะครับไฟหน้าเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับเพื่อเพิ่มมิติของตัวรถนะครับ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้เราใส่ตัวซุ้มล้อนะครับตัวนี้ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ในส่วนของแม็กยางนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ 18 นะครับจะเป็นลายมาเวลนะครับสีดำนะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับจะเป็นยางคอสมิกนะครับ ตัวนี้เป็น all terrain นะครับสามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวแม็กแบบอื่นก็สามารถส่งมาสอบถามได้นะครับ ด้านข้างนะครับจะมีตัวอักษรเทอร์โบนะครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับในส่วนของตัวกระจกด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับมีพร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ ติดชุดครอบนะครับลองมือเปิดนะครับเพื่อกันรอยขีดข่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในของตัว Sport กันนะครับ ภายในนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเบาะหนังมาให้แล้วนะครับจากโรงงานนะครับ เดินด้ายเป็นตะเข็บสีเทานะครับตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีจอด้านหน้านะครับเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ด้านข้างนะครับพิเศษนะครับตรงนี้เราติดสครับเพจเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ เรามาดูในส่วนของเบาะคนนั่งด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้นะครับ Nextgen นะครับจะมีตัวแอร์หลังมาให้แล้วนะครับ โอเคตัวนี้จะแต่งเป็นสไตล์ดูดุดันเรียบหรูนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับ ตัว Nextgen นะครับจะพิเศษครับจะมีตัวเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับเพื่อหยิบของได้ง่ายนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้พิเศษเลยนะครับตัวนี้ไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับจะไม่ใช่ไฟเดิมจากตัวโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นไฟLED แบบเต็มระบบนะครับจะเป็นทรงนาฬิกาทรายแบบเดิมนะครับ แล้วก็ติดตัวชุดครอบไฟท้ายมาให้เพื่อเพิ่มความดุดันนะครับ ในส่วนของตัว กระบะท้ายนะครับตัวนี้จะมีระบบผ่อนแรงนะครับที่เรียกว่า Easy Lift นะครับเป็นของ Ford โดยตรงเลยท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับสามารถยกขึ้นได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Sport จะมีกล้องมองท้ายมาให้แล้วนะครับอยู่ใต้ตำแหน่งโลโก้นะครับ ตัวกันชนท้ายก็จะเป็นสีกาไฟนะครับจะเป็นเฉพาะตัว จะมีตั้งแต่ตัว Sport ขึ้นไปนะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะหรือว่าเป็นเอเวอเรสต์นะครับสามารถเข้ามาสอบถามกับตามได้นะครับที่เบอร์ 083-090-2875 นะครับหรือจะ add ไลน์นะครับเข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยวันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับวันนี้ตามขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ